ตัวนี้ติดด้วยกล้อง red dot นะครับแล้วก็มีตัวเลเซอร์แสงเขียวแล้วก็มีตัวเล็งด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับเล็งยังไงบ้างนะครับ เออลูกค้าหลายท่านที่ไม่ได้เอาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับเขาจะใช้แบบนี้ ผมเล็งผมจะใช้ใช้สูตรหลังก็คือตัวหนังรองแบบนี้นะครับเวลาใส่ลูกใส่ลูกแบบนี้นะเอาลูกเอาเหน็บเข้าแบบนี้นะครับ เล็งก็จากตรงนี้ไปศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปไปที่กลางง่ามพี่อันนี้อันนี้ตัวกลางง่าม ตัวกลางง่ามนะครับมันจะอยู่ประมาณเส้นที่สอง มันจะมีห้าเส้นเนี่ยเราเรานับจากเส้นด้านบนนะครับก็อยู่ตรงกลางปุ๊บก็มาอยู่ประมาณเส้นที่สองตรงนี้ แสดงว่าก็คือศูนย์หลังตรงหนังรองตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่เป้าหมายที่เราจะยิงเออนะฮะเดี๋ยวผมขอนัดแรกเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนว่ามัน ให้เราใส่ลูกนะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ แป๊บนึงนะ เหยียบแบบนี้นะครับไปดูว่ามันมันจะเป็นแบบที่ผมว่าไหมนะครับ ไปเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ผมจะเล็งแบบนี้เล็งเล็งด้วยกันนี่แหละนะ มันมันซูมอยู่นะแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวปรับตัวนี้กัน โอเค ศูนย์หลังแล้วก็ไปที่ที่กลางนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ข้างหน้านู้นอะไรกันพี่นะจุดประมาณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเล็งอ่ะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวให้เอ่อ เขาช่วยช่วยจับดีกว่านะครับไป เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ก็สวัสดีครับ มีตัวนี้ผมเอามาโปรมีตำหนิอยู่ห้าห้ากระบอกนะครับเอ่อโปรไม่แพงเดี๋ยวแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะพี่แถมฟรีให้ด้วยถ้าเกิดจะเล็งตาเปล่าก็เหมือนที่ผมเล็งเลยนะครับ เอาลูกเก้ามิลใส่แบบนี้ใส่ตรงกลางก่อนนะครับเสร็จแล้วก็สูด <laughs> สูดง่ามเข้ามาลูดง่ามเข้ามาดึงดึงให้จับแน่นๆแล้วก็ดึงเข้ามาเลยนะครับถ้าบางท่านแบบอายุแล้วนะครับอายุแปดสิบกว่านะครับเจ็ดสิบไปปลายอะไรต่างๆแล้วก็สองมือดึงหยุมแบบนี้ฮะหยุมตรงนี้แล้วก็ดึงมาสองมือแบบนี้เอามาเหน็บเข้าแบบนี้ครับ เอาแบบนี้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ได้เลยไม่เป็นไรนะไม่มีผลเสียนะครับพอเราจะยิงให้ให้เราลงกับพื้น ใช้ใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับ ดูแลรักษาก็ใช้น้ำมันลงลงน้ำมันจากน้ำมันโซเนกเอ่อน้ำมันพืชน้ำมันหมูนะได้หมดเหยียบลงไปแบบนี้ครับ ล็อกเรียบร้อย นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เล็งเล็งเหมือนกับที่ที่ผมบอกนี่แหละนะฮะโอเคนะเอาเป้าอันนี้ก็แล้วกัน นะครับเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราจะให้มันง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณพี่ก็ ใช้อุปกรณ์ช่วยเล็งแบบนี้แบบนี้นะฮะ ตัวนี้ผมก็ตั้งไว้นานแล้วนะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูกันเลยแล้วกันนะครับเอาลูกใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เท้าเหยียบเหมือนกัน อู้ตึงมากปึ๊บนะครับ ถ้าเรามีเลเซอร์เราก็ให้เลเซอร์เนี่ยเราตั้งเลเซอร์กับลูกปืนให้มันตรงกันก่อนนะครับมันถึงจะยิงได้พี่เออผมเล็งมาตรงนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ กล้อง red dot ก็เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับไปนะ นี่ก็เป็นเดี๋ยวลองดูกล้องก็ได้นะครับ กล้อง red dot กับเลเซอร์เอ่อยิงกลางวันนะครับ กล้อง red dot นี่นกมันจะไม่ตื่น ข้อดีมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ความแม่นตัวไหนแม่นกว่าเลเซอร์จะแม่นกว่า เพราะว่าเลเซอร์นะครับ เลเซอร์เนี่ยมันจี้ปลายทางเลยพี่เราเราตั้งจุดตรงนั้นมันก็เล็งปลายทางเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องมันจะเล็งจากฝั่งเรา เหยียบลงไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วเปิดไฟก่อน เปิดตรงนี้นะครับปุ่มใหญ่ๆเปิดปิดตรงนี้ มันก็จะมีไฟที่ที่มันอยู่ในเลนส์นะครับคุณพี่ นะไปเอาคร่าวๆไปก่อนนะฮะ นะครับเปิดแม่นดีแล้ววะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู เอ่อขอบคุณครับนะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มันไม่ยากคุณพี่มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่อยู่ที่เราไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ จะยิงด้วยตาเปล่ามันก็มันก็เป็นแบบที่ผมเล็งแบบนี้เลยนะครับ จะไปติดเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ ตัวนี้นะครับมีแท่นชาร์จมีอุปกรณ์ครบหมด อันนี้บวกไปที่ห้าร้อยนะครับ ถ้าจะติดด้วยกล้อง red dot แบบนี้ เนี่ยกล้อง red dot แล้วถ้าเราเปิดแสงไฟมันก็จะมีแสงเล็งเห็นไหมพี่มันก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับเนี่ยให้ให้ให้แสงมันอยู่ตรงกลางวงวงกลมเสร็จแล้วก็ไปเล็งที่เป้าได้เลยนะ ตัวติดด้วยกล้องเปิดปิดกับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูโปรวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มีโปรตำหนิลูกค้าถามเยอะนะครับ อันนี้ผมรีวิวอยู่ช่วงเที่ยงๆเดี๋ยวก็ไล่กำลังไล่แพ็คอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ่อเดือนกันยานะครับพี่นะฮะ หกแปดแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์โทรผมนะฮะศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้า หรือจะเป็นอีกเบอร์นึงก็ได้โทรไม่ติดก็ศูนย์เก้าสองห้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมีบริการปลายทางนะครับนี่นะฮะมีปลายทางมีโอนก็แล้วแต่สะดวกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเรารู้กันทั่วประเทศนะครับค่าครองชีพมันสูงมาก ค่าครองชีพก็คือเรื่องของอยู่ของกินของใช้ต่างๆก็จะแพงเรื่องน้ำมงน้ำมันต่างๆก็ไม่ว่ากัน นะแล้วก็ส่วนเรื่องรายรับมันก็จะหายาก <laughs> มันหายากเพราะฉะนั้นผมก็ก็โปรเอาไปพี่เอาพอเดินกันได้นะผมเดินได้คุณพี่เดินได้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือคุณพี่สั่งปุ๊บแล้วก็ผมก็ส่งเลยมาส่งทุกวันนะครับส่งวันต่อวันแล้วสินค้ามีจริงด้วยนะครับ ป้ายนะฮะ เบอร์ตัวนี้ผมมีเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งมันเป็นอะไรบ้างตำหนิมันก็ มันก็มีติดติดกระพี้ตรงนี้หายากนะครับโดยปกติไม้ที่นี่มันจะเป็นแก่นล้วนๆกัน มีตัวนี้ติดกระพี้ มีตำหนิตัวอื่นไหมไม่มีเลยครับไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุด ก็เพิ่งจะยิงเมื่อกี้นะครับเป็นรอบแรก ที่สำคัญค่ายของผมมันจะไม่เหมือนกับที่ที่อื่นๆนะครับตัวง่ามแรงต่างคุณพี่อาจจะหาซื้อได้นะครับแต่ว่าที่นี่นะครับพี่ผมผมทำ safe ให้กันลั่นแล้วก็โมให้ทั้งหมดเลยนะครับเน้นมากๆก็คือคุณพี่ต้องดูตัวนี้ด้วยมันไม่คลอนนะครับเห็นไหม จะแน่นปึ๊กเลยครับ ลงน้ำมันหน่อยลงน้ำมันฉีดน้ำมันโซนิกน้ำมันจักรมันก็จะจะเหยียบได้ได้เอ่อได้ได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ อันนี้อันนี้ผมโมให้นะตัวง่ามผมโมด้วยที่ไม่มีนะครับเอ่อล็อกฟึบโอเคผมแบบนี้ให้ยางแบบนี้สองชุดนะครับแล้วก็มีลูก มีลูกเก้ามิลให้ให้หนึ่งกล่องเป็นนะครับ ก็โปรเท่าไหร่ดีพี่ เอาโปรราคาผมโปรให้พันสามนะครับพี่เบอร์หนึ่งนะครับเสร็จแล้วผมแถมเลเซอร์ตัวเล็กให้ ให้ให้เลเซอร์ตัวเล็กฟรีด้วยให้ด้วยนะครับเป็นแบบนี้ เนี่ย เอ่อเป็นแสงแดงนะครับเป็นแสงแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดด้านหลังตัวฐานก็คือฐานนาฬิกาธรรมดาหาซื้อง่ายตามร้านที่มันถูกๆก็จะขายกันตัวฐานแบบนี้นะครับสั่งในเน็ตก็มี มันอยู่ประมาณสิบก้อนก็อยู่ประมาณสัก ไม่แน่ใจน่าจะประมาณสามสิบบาทได้มั้งนะครับ โอเคตัวฐานไม่ยากแล้วก็มีตัวสายอ่อนให้ด้วยนะครับโปรนี้มันก็มีจำกัดมีแค่เบอร์นี้นะครับเอ่อหมดหมดคลิปนี้ก็จะไม่มีแล้วคุณพี่ลองดูรีบๆหน่อยแล้วผมแถมเลเซอร์ตัวนี้ให้ฟรีนะครับให้เลเซอร์ตัวเล็กแล้วก็ให้ยางสองให้ลูกกระสุนให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเอ่อมีอยู่โปรนี้มีอยู่ห้าตัว เบอร์หนึ่งช่วงชักอยู่ที่ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนเท่ากันนะครับเบอร์หนึ่งตัวนี้เป็นเบอร์ที่สอง รางเหล็กกาวไนท์เป็นรางเหล็กตัวใหม่นะครับฟิตมากขึ้นนะครับแล้วก็โมด้วยนะครับโมตัวง่ามนะครับเนี่ย ถ้ามันเดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ขนาดขนาดว่ามันเต็มๆแล้วนี่นะฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมก่อนสมก็จะโมให้เบอร์นี้เป็นเบอร์เบอร์สองก็จะมีเป็นลายเอ่อมีลายมีแต่ว่าเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ ก็มีลายแตกลายงานนิดๆหน่อยๆนะเป็นรูเข้าไปไม่มากนะครับ ส่วนด้านขวามือก็มีตาไม้อยู่หนึ่งสองสามสี่สี่จุดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่สวยสวยอยู่สมกับราคาแหละ คิดอย่างหลายนะครับ อย่าไปทำเองนะครับพี่ถ้าคิดจะทำหนังกระติกอยากจะประหยัดต้นทุนพี่คิดผิดแน่ๆนะครับ ไม่ต้องนับพันท้ายเลยแค่ชุดบนอย่างเดียวถ้าพี่ทำได้แบบนี้เลยจะตกเป็นพันกว่านะครับพี่นะครับตัวรางขานี่หายากนะตัวรางมันตัดเหล็กโค้งมนอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับไกปืนสแตนเลสนะพี่นะด้านนี้มีติดกระพี้เบอร์นี้เป็นเบอร์สี่สวยดี เบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งน่าจะคล้ายๆกันนะฮะ โปรเหลือพันสามแล้วให้เลเซอร์ด้วยครับ ตัวง่ามนะครับทำ safe ทำ safe กันลั่นให้นะครับเพราะว่าป้องกันด้วยนะครับกลมันจะไม่ลั่นถ้าเราไม่ทำเลยนะพี่เวลาเดินไปเฉียวชนแรงต่ำก็จะลูดลั่นกลับมันแรงแรงไหมมันก็แรงเหมือนที่เราใช้เท้าเหยียบนั่นแหละ ปืนหนังสติ๊กที่ใช้ยางด้วยกันนะครับในเมืองไทยตัวนี้น่าจะแรงที่สุดนะครับสู้ปืนสไลด์ไม่ได้สไลด์แรงที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องความแม่นก็ก็น่าจะแม่นครับพี่นะฮะ มันก็น่าจะแม่นแล้วหาตัวไหนเทียบยากนะครับมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนยิงด้วยนะครับคุณพี่คุณพี่ก็ต้องไปฝึกซ้อมเอาเหมือนมอไซค์นั่นแหละ ไม่มีก็ขับไม่เป็นนะฮะ เอ่อตัวนี้ก็มีเป็นรอยเท่านี้นะครับนิดนิดหน่อยๆนะครับปิด ใช้กาวใช้เอ่อ ที่เลื่อยปิดให้หมดแล้วนะครับ เบอร์สามเบอร์นี้เป็นเบอร์สาม ผู้ใดเอาเบอร์สี่ไปวางไว้ก่อน <laughs> โอเคแถมเลเซอร์ให้ตัวหนึ่ง นะครับแถมเลเซอร์ให้บังคับแถมให้แล้วกันเอ่อโปรพันสามแถมเลเซอร์ด้วยอันนี้เป็นเบอร์ห้า ตัวนี้มีตัวเดียวด้วยทางร้านมีทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้มันมีตำหนิผมเลยไม่ปล่อยไปสักทีเพราะว่าในรุ่นเดียวกันไปหมดแล้วนะฮะ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนถือว่าแรงสูงสุดแล้วก็สมดุลที่สุดนะครับทำทำแรงไปกันนี้ก็ขึ้นไปถึง เอ่อเจ็ดสิบเจ็ดได้ที่แต่หัวยางมันจะขาดเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าแรงสูงสุด โอเคแล้วล่ะมีรอยตำหนิเท่านี้ครับปิดไว้ให้หมดแล้วมีรูเท่านี้นะครับใช้กาวอะไรต่างๆถ้าไม่คิดอะไรมากก็ตัวนี้ก็สวยดีทรงมือสอดสวยดี แถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ ตัวลูกปืนในยางต่างๆโมเปลี่ยนให้หมดนะครับพี่นะฮะบกขี่ไล่ได้ครับพี่น้องนะครับดึงตัวนี้ออกนะครับ ลูกปืนในยางเปลี่ยนให้หมดเดิมๆมันจะมา สี่จุดห้า มิลถ้าเกิดเรานำมาจากต่างประเทศนะครับเสร็จแล้วมันจะมีเล็ดลอดหลุดได้เป็นบางตัวอะไรต่างๆปวดหัว ผมก็เลยเอาลูกปืนมาเปลี่ยนให้นะครับเพิ่มเรื่องต้นทุนผมมีผมก็ใช้เวลาเปลี่ยนให้ให้ลูกค้าได้จบ ฉี่ข้านนะครับเสร็จแล้วถ้าเป็นงานตำหนิผมก็จะไม่ปล่อยไปผมก็จะเก็บเก็บไว้สรุปมีตำหนิมีเท่านี้นะครับทางร้านคัดมาแล้วนะฮะเหลือมีอยู่ มีอยู่ห้าพันไทย โปรเหลือ พันสามพ่อครับพี่น้องนะครับแล้วก็ให้เลเซอร์ตัวเล็กให้แถมให้ทุกตัวเลยไปห้าอันมีอยู่เท่านี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นโปรโดยปกติก็คือถูกที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจนะฮะพี่นะครับเห็นไหมฮะ มีสินค้าเลยครับ อันนี้เป็นตัวมินิ ช่วงชักอยู่หนึ่งฟุตหนึ่งฟุตก็คือหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซนนะครับยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามเซนน่ารักมากเอาไว้ไล่ ล่าก็ได้ครับแต่ความแม่นก็จะสู้ตัวยาวไม่ได้นะครับแต่ระยะสักสิบเมตรลงมาก็กับว่าอายเขาแล้วกัน น่ารักดีอันนี้โปรหรือพันสามนะครับ ตัดยางสั้นตามนะครับแล้วก็มีขึ้นไปอีกสี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ตัวมินิ สี่สิบห้าเซนช่วงชักนะช่วงชักก็วัดจากหัวไกนะครับลากยาวไปถึงตัวเอ่อเวลามันล็อกเสร็จด้านหน้าอันนี้เป็นตัวง่ามมินิ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นช่วงชักอยู่เจ็ดสิบห้าเซนเท่ากันโปรพันสามเหมือนกัน นะครับพันสามทั้งเบิดเลยครับพี่นะฮะ จะเอากำคอเรียบก็ได้แบบตัวสวยๆเลยก็เป็นตัวนี้นะครับอันนี้เลเซอร์ไม่ได้นะเลเซอร์แยกเอานะครับเลเซอร์ตัวเล็ก อันนั้นเป็นโปรตำหนิผมก็เลยแถมเลเซอร์ให้ เพราะฉะนั้นก็ตำหนิก็ก็ได้เลเซอร์เพิ่มเติมแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวกำคอร่องนิ้วร่องนิ้วก็คือตรงจับอย่างเป็นร่องนิ้วนะครับมีตาไม้สวยมากตัวนี้ไม้เป็นไม้สักนะครับ เป็นไม้สัก ไม้สักข้อดีคือปลวกมอดมันไม่กินนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเบาอันนี้เป็นตัวไม้ประดู่กำคอเรียบๆไม้ประดู่ก็ ขายดีนะครับน่าจะอยู่อันดับหนึ่งนะตัวไม้ประดู่กำคอเรียบมันไม้ประดู่มันดีเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นในตัวนะพี่ไม่แตกง่าย ก็จะต่างกับพวกไม้มะค่าต่างๆนี่มันจะแข็งหน่อยแต่มันจะแตกนะครับต้องต้องมีความชำนาญหน่อยเวลาประกอบเวลาทำโอเคถือว่าประดู่ลงตัวดีอันนี้ก็โปรพันสาม นะอันนี้ก็รอประกอบใส่ง่ามอยู่พี่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อครับคุณพี่นะฝากกดแชร์ด้วย โอเคโปรนี้นะครับมีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านะครับจะเอาตัวปกติที่โปรถูกสุดก็ก็โอเคอยู่แต่ถ้าจะเอาตัวนี้แล้วได้เลเซอร์เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ไล่แพ็คส่งช่วงเที่ยงก่อนนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับโอเคขอบพระคุณครับนะฮะพี่ขอบพระคุณครับ นู่นฮะเดี๋ยวกลับมาไล่แพ็คอีกรอบหนึ่งนะครับ